แล้วค่ะพี่อะ
มาทั้งสามครั้งเลย
บ่
จ้ะ
ได้โชคทั้งสามครั้งเลยบ่
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมคะ ได้น้อย
เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ เล็กๆน้อยๆ
ได้หลายก็ใส่หลายครับ
ไหนที่ว่าเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้ใครเขียนให้นะคะ
ยายทางนู้น
ยายทางนู้น ที่กระดูกผีบ่
จ้ะ
เขียนให้
เข้าทรงมาแกก็เขียนให้เลย
แม่ร่าง
ฝ่ามือ
แชร์ให้ด้วย
24 ตัวเดียวนี่เหรอ
จ้ะ
งวดนี้เคยมายังคะ
ด้วยกันก็แชร์ให้ก่อน
ยังบ่
แล้วค่อย
จะมาอีกไหมคะงวดนี้
ร่วมบุญกันนะ
นักข่าว
ร่วมบุญตั้งศาล
พามา
ค่ะ เขียนให้ตรงๆเลย 2442 พี่ได้เยอะไหมคะเนี่ย
ลอตเตอรี่สองใบแล้วก็ถูก
ครถด้วยครถ
หวยใต้ดิน 40 บาท
สาธุ
ให้แม่นไหมคะที่ตรงนี้เนาะ
แม่นอยู่ รู้สึกว่าแม่นอยู่
รู้สึกว่าแม่นอยู่เนาะ ตั้งแต่ขุดเจอกระดูกผีใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อ แม่ร่างทรงไหนมาก็ให้แม่นเหมือนกันเนาะ
จ้ะ ทุกร่างทรงเลย
ทุกร่างทรงเลยที่มา งวดนี้ในใจได้หรือยังคะงวดนี้
ยังเลย
ยังเลย มารอแม่บุญใช่ไหมคะ แม่รอแม่บุญเนาะ แม่ร่างทรงแม่บุญเนาะ ค่ะ แล้วก็จะได้โชคได้ลาภไปพร้อมๆกันนะคะเนาะ ที่มาด้วยกันนี่ก็จะได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชม FC นะคะ
โกหกลูกหลานไม่ได้ ลูกหลานหาเงินหาทองลำบาก ลูกหลานนี่เป็นคนไม่มีเงินไม่มีทอง นี่แหละขอให้ช่วยลูกช่วยหลานด้วยนะปู่ สมัยคนโบราณเขาไม่รู้จักหวย ไม่รู้จักเบอร์ ไม่รู้จักหวย ไม่รู้จักเบอร์ แต่ปู่เจ้าของที่เขารู้ เจ้าของที่เขารู้ว่าหวยมันจะออกอะไร เจ้าของที่เขารู้แน่นอน พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน รู้หมดว่าใครคือใคร หวยมันจะออกยังไงเขาก็บอกนะ หวย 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 ออก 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 917 917 พลิกไปพลิกมา เป็น 917 9779 ถ้าพลิกไปพลิกมานะลูก เอา 9 ไว้ข้างหน้า เอา 7 ไว้ข้างหลัง 9779 เอาเลย แน่นอน จริงๆ ไม่โกหกนะ ไม่โกหกนะ
อย่าตั๋วเลย
ตั๋วเฮ็ดหยัง ตั๋วเฮ็ดหยัง เกิดขึ้นบ่ ได้เงินเขาบ่ละตั๋ว
โกหกแล้วตกนรกเลยนะ
โอ้ โกหกตกนรก โอ้ ไม่ไปเกิดนะ ไม่ไปผุดไปเกิดแน่นอนจริงๆ ลูก พลิกไปพลิกมา 9119
ตั๋วนะ
สามตัวนะ สามตัว เดี๋ยวจะแปลให้
ครับ ครับ
ถ้าไม่รู้ เดี๋ยวจะแปลให้
ครับผม
97 เอา 9 ไปใส่ 7 9779
ครับ ครับ
แล้วก็เอา 9 มาใส่ 1991แล้วก็เอา1มาใส่7เอา7มาใส่1มันเป็นเลขอะไร
วัดต่างกันในหนู
1771มันมีหลายอย่างมีหลายเลขนะลูกนะ
ครับ
หมดทุกอย่างเลยอ่ะนี่แหละจัดให้นะเอาสมุดมาเลยจะเขียนให้ เรียบร้อยเลยเดี๋ยวโง่ไปซื้อไม่ถูกอีก
กระดาษมา
เอามาเลยเขียนให้
เขียนให้เลย
เขียนให้เลย
เขียนเอาเจ๋งๆเด้อ
ลายมือปูก่อนดูลายมือปูก่อน
เขียนเจ๋งๆเด้ออย่าเขียนตัวเด้อ
ห้ามคิดตัวนะเอ้า
ท่านเขียนตัวนี้ต้นไม้เดียวนี่หักเบิด
ไป ก่อนสัตว์
ไม่ได้เด้อ เออยานแต่ตัวแหละ
โอ้ยอันเจ้าพูดจังที่เจ้าก็ต้องมาเด้อ
กระยานตัวเด้อโห
ยัง19ครับ
ยัง19โอ้หลายเลขเนาะ
น่าหมดเงินหลายอีกแหละ
5005เดี๋ยวปู่จะเขียนให้เอง
โอ้ ลายมือสวยด้วยนะนี่
สวยอะไร มันไม่สวยนะลูกนี่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลย
มาทางนี้ด้วย
มาบริทมหนึ่ง
มาทางหลังด้วย
อ้าวข้างหลังดูสิลูก
ดู
ให้เห็นทุกคน ดูให้เห็นทุกคนนะเดี๋ยวว่า เอาทั้งหมดนี้แล้วก็ถูกแล้วลูก
ซื้อหมดนี้ก็ถูกแล้ว
ก็ถูก
9 ครับ 1 7 7 1
เยอะไหม
ครับผม
ถ้างบน้อยหน่อย อ้าวดู ถ้าถูกมาอีก
ว่างั้น
มาอีกถ้าไม่ถูกไม่ได้มา
ถูกไม่มา ถูกจะมาอีก
มาอีก มาทุกงวด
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 มาทุกเอาอันนี้เขียนให้
ให้ร้อยวงกลมให้ด้วยเจ๋ง
ๆ
ดูนะครับ
ๆนั่นแหละตัวเจ๋ง
เจ๋ง
ตัวเจ๋งๆไอ้79
ครับ
50ล่าง
ครับ
แม่มาทางนี้หน่อยค่ะแม่
แม่ทางนี้หน่อยค่ะ ทำไมมัน
ตัวเจ๋งๆ7997นะลูกนะ
ครับ
พอหรือยัง
พอแล้ว
97
สาธุสาธุ
917 97 17 71กับ91แล้วก็5005เด้อ
อ้าวดูเอาดูเอาถ้าอยากรู้
ถ้าอยากรวยต้องดูเอา
สวัสดีครับโอ้สวัสดีถึงที่อย่างนั้น นี่ก็จดแล้วเนี่ย
โอ้ลอตเตอรี่เพิ่น เกลี้ยงแผงแล้วเด้อทั้งหมด
สวัสดีจ้า ค่ะวันนี้นะคะแม่ร่างทรงนะคะ แม่บุญนะคะ ก็ เข้าทรงก็แป๊บเดียวนะคะ ท่านผู้ชมเนาะคือไม่ยืดเยื้อนะคะ นั่งปุ๊บเข้าปั๊บนะคะ แล้วก็ได้บอกตัวเลขนะคะ คือเข้ามา3 งวดติดๆแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ ได้เขียนให้แล้วนะคะลอตเตอรี่ก็มานะคะ3 ตัว 2 ตัวนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็อันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะ
ลอตเตอรี่เพียงแผง
คันคอยหูจ้างสั้นคอยมา
อันนี้คืออะไรเนาะนี่เนาะ
อันนี้ที่ดวงลูก
อ๋อเอาผักมาขายบ่ เอาเห็ดเอาผักมาขายบ่
ถ้าเราไม่มีดวงเราไม่ได้
งวดนี้งวดที่3เด้อคุณยายเอ๋ย
ครับงวดนี้งวดที่สามเด้อ
สามงวดที่สาม เป๊ะเป๊ะเลยดังดังแน่นอน
คุณยายเด้อ
827
ดังแน่นอนดัง
ดังแน่นอน
817 นู่น
แน่นอน
จะบะเชงไหมนี่
ปู่บอกว่าดังแน่นอนดังจริง
จะมาเชงเลย
ดังเลย
ๆดัง เพราะว่าจะให้ดังงวดที่สามดังแน่นอน
ดังแน่นอนเลย
โอ้ดังแน่นอนงวดที่สาม
ดังแน่นอนดังจริงๆ
ครับ
คอยดูนะ
ครับผม
คอยฟังเอา
ครับ
ว่ามันจะดังจริงหรือดังโกหก
ครับ
คอยดูนะ
ครับผม
แน่นอน
ดังแน่นอน
โอ้ยอีละมังโกเลยอีโอ้ยอีละ
ยายเจนตีนดิ่งซาดีตี
ดังแท้
ดังแท้ๆพวกมือก็ดังอยู่แล้ว
ขนาดออกช่องขนาดออกช่องเป็ดแล้วเนาะคุณยาย
ขอให้ดังจริงๆดังได้เงินได้ทอง ดังได้เงินได้ทองนะดังได้เงินได้ทองถ้าดังไม่ได้เงินได้ทองไม่ให้ดัง
ดังได้เงินได้ทอง
ๆครับสาธุ
ไม่ต้องดังเลย ดังได้เงินได้ทองดังถ้าดังเสียเงินไม่เอา
ดังแน่นอน
ดังเสียเงินเราอยู่มุมุซิซิ
ไม่เอาอยู่โมโมสิสิ ดังเสียเงินไม่เอาไม่รับไม่รับไม่รับ
ไม่รับ
ไม่รับจริงๆไม่รับถ้าดังได้เงินได้ทองดังถ้าดังเสียเงินแล้วไม่ดัง ปิดไว้เลยปิดไว้เลย
ครับ
ปิดปิดปิดถ้าไม่ดังเสียเงินเสียทองปิด
นู่นเลขนู่นไหน นู่น
ดังแท้ๆ
พอหรือยัง FC
เอากับไทยทีวีสุรินทร์นู่น
พอแล้วครับ ได้แล้วครับ
พอแล้วบอก เร็วเนาะ
นี่เอากระเป๋าซัก
เร็วดีครับผม
อุ้ยไม่มีใครเอาน้ำให้กินเลย
บอลซักแม่น
โอ้ยน้ำอยู่ข้างๆน่ะจับกินแน่บ่ได้บ่
บอลซักไปตรงไหนแม่นตรงนั้นเลย ดูในเฟซนะ เดี๋ยวแก้วอยู่เอ้ยดะเตะมือแก้ว
น้ำ
จำได้ว่าพี่น้องจำได้ละเนาะเลขเนาะ
ผู้ใดจะยังผู้ใดจำบ่ได้ยกมือขึ้น
ผู้ใดจำบ่ทันได้ยกมือขึ้นเด้อ
40เด้อนี่เดี๋ยวหาว่าไม่บอก
อย่าไปสับสนกันลูกเดี๋ยวมันงง
เดี๋ยวมันจะงง
เดี๋ยวมันจะงง ใครจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยไม่ต้องพูดให้
โหซื้อตามอาจารย์เลยหนู
97ที่เด็ด
กับ50
กับ50
ที่เด็ด
อ๋อครับครับครับ
9779ลูก
9779
ถ้าจะเอา1771 7117ก็แม่นเหมือนกันนะ
ครับ
ดังเหมือนกันนะดังเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่ดังนะ
ครับ
1771ไม่ใช่ใครนี่
แม่บุญก็ออกแล้วเด้อนะคะแม่ร่างทรงนะคะออกแล้วนะคะ